วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิว MERCUSYS MS110P Switch 10 Port ความเร็ว 10/100 Megabit per sec ที่หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ สมัยนี้ยังมีคนใช้อยู่หรอ คำตอบคือ มีค่ะ เพราะมันเหมาะกับงาน CCTV มากๆกล้องวงจรปิดความละเอียด 2 MP ใช้แบนด์วิดท์ไม่ถึง 100 Megabit per sec ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์1 Gigabit per sec ให้เปลืองงบประมาณเลย และที่เจ๋งไปกว่านั้นเจ้า MS110P ยังมาพร้อมกับ Extended Mode ซึ่งปกติสายแลนแต่ละเส้นไม่ควรยาวเกิน 100 เมตร แต่เปิดโหมดนี้แล้วสามารถเดินสายได้ไกลถึง 250 เมตร ถือว่าสะดวกสุดๆสำหรับงานกล้องวงจรปิดที่ต้องติดตั้งไกล แน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบ PoE Plus ไม่ต้องเดินสายไฟเพิ่ม ใช้สายแลนเส้นเดียว ทั้งส่งข้อมูล ทั้งจ่ายไฟให้กล้อง ลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลย แม้สวิตช์รุ่นนี้จะเป็น Unmanaged Switch ที่ทุกพอร์ตอยู่ VLAN เดียวกัน แต่สำหรับงาน CCTV แล้วไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลยค่ะ ที่สำคัญคือราคาถูกมาก แบงค์เขามีทอนได้ของดีในงบที่คุ้มสุดๆ กับฟีเจอร์ครบแบบนี้ ต้องบอกว่าโคตรคุ้ม